ข้าวเหนียวมะม่วง
แม่ค้าเอาขีด
ขอซ่อนข้าวเหนียวมะม่วงให้แน่
ขีดละ70 บาทนะคะ
ฮะ เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับ ของสูงค่ะ <laughs> อาหารแบบชั้นสูงนะคะ ก็คือ แกงไข่มดแดงค่ะ มิ้นแกงแบบว่าคือง่ายๆเลยคือแค่ทุบกระเทียมพริกใส่แบบเหมือนในคลิปต้นคลิปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปขีดหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ ไข่เจียวชะอมค่ะ ไข่เจียวฟองหนึ่งแล้วก็ชะอมเยอะๆค่ะ แล้วก็น้ำพริกอันนี้ก็มิ้นก็ไม่ใส่พริกป่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมิ้นจะมาใส่ในข้าว แล้วก็ผักก็จะมีอันนี้ ผักอะไรนะคะ ลืมชื่ออีกแล้วเนี่ยมิ้นนี่คือนิสัยไม่ดีอย่างนึงคืออะไรรู้ว่าชอบลืมชื่อผักตอนที่กำลังจะถ่ายคลิปอะค่ะ ตลอดเลย ผัก กาดหินเหรอ คือคนอีสานเขาเรียกผักกาดหินค่ะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ต้นหอมแดง ต้นหอมแดงนะคะ นี่มันก็ กินมืออีกแล้ว อาหารอีสานมันก็จะกินมือเหมือนกัน อันนี้ใส่ปลาร้าไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะมาใส่ปลาร้าในนี้ นี่ข้าวที่มินกินนะคะ ทัพพีครึ่งค่ะ ทัพพีครึ่ง รอบนี้มินไม่ใส่ขมิ้นนะคะ ไม่ใส่ขมิ้น คือจริงๆมันใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ บางคนไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็คือ ใส่ขมิ้นมันเพิ่มสีสันค่ะ มันเพิ่มสีสันแล้วก็หอม อันนี้พริกป่นคั่ว นี่ค่ะ แล้วก็เรื่องแสบมือก็เหมือนกัน มิ้นชินแล้วนะคะ คือมิ้นทำคลิปมานานแล้วไง มิ้นทำคลิปมานานแล้ว แล้วแบบมิ้นชินไปแล้วอะมิ้นชินกัน แรกๆมิ้นทำมิ้นก็แสบ แสบเหมือนกัน แสบมากด้วยนะ แสบแบบแสบ แสบมากอะตอนนี้แบบไม่รู้สึกอะไรแล้ว ด้านชาหมดแล้ว <laughs> ของอร่อยวันนี้ แกงไข่มดแดงนี่มีกินครั้งแรกนะคะ ไม่เคยกินเลย แต่ว่ามิ้นเจอแบบคนอื่นเขาทำคลิปอะไรเงี้ย มิ้นดูแล้วแบบอุ้ยน้ำลายไหล อยากกิน เดี๋ยวให้ดูตอนที่มินไปตลาดไปซื้อ ไข่มดแดงนะคะ ผักเจ้าเนี่ยจะมีผักแปลกๆเยอะผักแบบมาจากทางอีสานค่ะ เยอะ ตอนแรกอะมินไม่ได้ตั้งใจจะทำน้ำพริกอันนี้นะคะ ตอนแรกมินทำน้ำพริกมะม่วงไว้เรียบร้อยค่ะ คุณแม่บ้านของมินค่ะทำแตกค่ะทำถ้วยน้ำพริกมินตกแตกที่ทำไว้ก็คือไม่ได้ทำจริงๆวันนี้ชื่อคลิปก็จะเป็นน้ำพริกมะม่วง อดเลยจ้ะ อดน้ำพริกมะม่วงเลย <laughs> สงสัยมันไม่อยากให้เรากินนี่ค่ะขยำเสร็จแล้วก็ น่ากินเหมือนเดิม อ่ะกินผักอันนี้ก่อน เอา ผักอะไรนะผักกันหินเนาะ หอมมาก ผักอันนี้ก็ใส่หลายอย่างมากค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากมิ้นชิมหลายรอบแล้วเนี่ย คือมันไม่คาวปลาร้ามากเกินไป เพราะว่ามิ้นไม่ได้ใส่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ เห็ดหูหนู ของโปรด เห็ดหูหนูนี่ค่ะ เห็ดหูหนูนี่อร่อยกว่าไข่มดแดง ลืมเอาซอสไอ้นี่มาช้อนมา ไข่เดี๋ยวมิ้นใช้มือเลยนะคะเพราะว่ามิ้นกินให้หมด ใช้มือสิอ่ะ อร่อยมาก หอมชะอม มันจะฉุนๆหน่อยๆนะคะ ผักกาดหินน่ะ ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ ไม่รู้แต่ว่าคนอีสานเรียกผักกาดหิน เดี๋ยวอีกไม่นานมิ้นอาจจะทำเป็นแนวนอนนะคะมิ้นรู้สึกว่าอาหารบนโต๊ะนี่เริ่มจะไม่พอแล้วเวลาถ่ายคลิปแนวตั้ง ต้องทำให้ชิน อร่อยมาก อันนี้หอมแดงนะคะ ไข่เจียวชะอมอร่อยมาก ขออภัยคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกแล้วไม่มีชะอม มีหลายๆคนที่อยู่เมืองนอกแล้วดูมิ้นแล้วบอกอิจฉาที่มีผักสดๆมิ้นก็อิจฉาเขานะเขาก็มีผักบ้านเขาก็น่ากินเหมือนกัน แต่ผักบ้านเราเราก็คุ้นชินกับรสชาติบ้านเราไง ไข่แดงเหรอทำไมอะไรไข่มดแดงเหรอทำไมฟองมันใหญ่จัง เชื่อไหมคนบ้านมินอะคนแถวบ้านมินไม่กินนะคะไข่มดแดง มิ้นเจอตามต้นมะม่วงเต็มไข่นี่แบบย้อยลงมามิ้นเคยถ่ายคลิปไว้ด้วยแบบมิ้นบอกแม่แถวนี้เขาไม่กินหรอ เขาไม่กินนะคะ งงเหมือนกันทำไมเขาไม่กิน แล้วก็ใส่ดอกฟักทองลงไปด้วยค่ะ ต้นยาวเหลือเกิน ป้าเขาขายป้าคนที่มินซื้อผักอันนี้มาเขาขายต้นกระเทียมด้วยนะต้นมันมีต้นหอมแล้วก็ต้นกระเทียมคล้ายๆกันต้นคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าตรงหัวมันเป็นสีขาว สมกับที่ได้กินข้าววันละมื้อพอกินวันละมื้อแล้วคือมันอร่อยมากอะค่ะทุกคน มันหิว ช้อนนี่เล็กไปปะเนี่ยเอามา ชะอมหอมๆกับไข่ แม่บ้านมิ้นดู YouTube แบบดังมาก เสียงแบบเหมือนฟังข่าวประเทศพม่าค่ะ <laughs> แต่เสียงไม่น่าจะเข้าหรอกมั้ง เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ค่ะ มะเขือเทศที่กรุงเทพนะคะ20 บาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ย20 บาท อันนี้20 บาทแล้วก็เอามาโชว์อีกนะ พอดีมิ้นยังไม่ได้เก็บไงผักกาดดอง20 บาทค่ะว่ามิ้นจะเอามาแกงใส่ ไม่ใส่ไก่ก็ใส่กระดูกหมู แล้วก็มีหอย เขาเรียกนะหอยแดงหอยแดงอีกหอย อะไรไม่รู้อันเนี้ย60 บาทค่ะ หอยจากแม่กลอง มะเขือเทศนี่อย่างเยอะเนี่ย เยอะจริงๆนะ20 บาท แล้วก็อันเนี้ยกำขนาดนี้ค่ะ10 บาท คือแบบ ช่วงนี้ผักไม่ค่อยแพงโชคดีมินไป เหมือนมีคนมาเม้นคนหนึ่งเขาบอกว่า คือมิ้นอะ หมูแพงไก่แพงนี่มิ้นไม่เดือดร้อนแต่ถ้าผักแพงอะมิ้นจะเดือดร้อน <laughs> สดชื่นมาก ได้กินของอร่อย มีพี่คนหนึ่ง มาเม้น บอกว่าคนกินมือนี่ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกคนนะเขาบอกเขาไปลองกินดูเขาบอกว่าลองไปกินมือดู เขาบอกว่าเปื้อนยันศอกเลย <laughs> มันก็ขำ ไข่นี้เอามาเลย อร่อย ไข่ฟองเดียวนะคะเนี่ย ฟองเบอร์ 0ค่ะไข่เบอร์ 0ไข่เบอร์ใหญ่ คำใหญ่ๆค่ะ มิ้นไม่ชอบแบบทอดแบบกรอบๆนะคะ ไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวหรือว่าไข่ดาวหรือว่าอะไรก็ช่าง ชอบกินแบบว่าที่มันแบบ มันฉ่ำๆอะค่ะ ชอบกินแบบนั้น ทอดแบบว่าไข่มันแบบไม่กรอบเกิน อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ดอกฟักทอง ได้กินของอร่อยนี่มีความสุข อะไรแพงก็แพงได้นะคะ ผักอย่าแพงก็พอ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยอะ ชาวนาเห็นถ้วยมิ้นเขาคงดีใจอะเนาะ โอเค มิ้นก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปของมิ้น แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์คุยเล่นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ